เออ
โอ้ย โอ้ย สิ้นเดียว
ไอ้ บ่เห็นพี่บ้า บ่เห็นพี่บ้าให้เก่าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตังเมก็จะมาฝากเพลงจบแบบเท่ๆนะคะ ซึ่งเป็นเพลงแรกที่ได้ cover เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ผ่านแล้วด้วย ผ่านแล้วด้วย
เห็นไว้เห็นไว้ดีดีดี อ่า เป็นหยังบอกเอื้อย
เป็นหยังบอกเอื้อยกันนะ
อีหลาเป็นหยัง
อีหลาเป็นหยังผู้ใดเฮ็ดหยังให้ เป็นอีหยัง
สวัสดีค่ะ น้องมานิโรบลสันพทรัพย์ค่ะ ฝากติดตามผลงานเพลงจบแบบเท่ๆของพี่ตังเม <laughs> อู้จำบ่ได้ สวัสดีค่ะ น้องมานิโรบลสันพทรัพย์ค่ะ ฝากติดตามผลงานเพลง cover ของพี่ตังเม จบแบบเท่ๆด้วยนะคะ ทางช่องนี้เลยค่ะ แคนลัมเตอร์ เรคคอร์ด ค่ะ
ครับ ศูนย์ เดือดดานแม่ดา สวน
นุ้ย
อ้าว สวัสดีครับผมกีตาร์นะครับอภิสิทธิ์ศรีวรมนะครับก็ เป็นพระเอกใน เอ็ม วี จบแบบเท่ๆนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
ใจ ลองไป มีคนลืมหมดเลยไหม
ครับ